โอ้สวยมาก
6 คนครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
รับบัตรคืนครับ
มาทุกคนมาเราเข้ามาแล้วนี่ทุกคน อุ้ยอันนี้พี่เต่า ว้าวพี่เต่าน่ารักน่ารัก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซล <laughs> ลิ้นรัวลิ้นรัวแต่เช้าเลยเอาใหม่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sailor Max นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราและก็ตอนนี้อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ ที่นี่จะเป็นองค์สีดำแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากทุกคน อันนี้มาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปไหว้ท่านเนี่ยครับและนี่คือสมาชิกที่เรามานะครับ
สมาชิกเราสวัสดี
อันนี้คุณลิสา
เย้
คุณลิสา อันนี้
คนนี้
พี่นิ่มนะครับแล้วก็อันนี้น้องบอลนะคร
น้องมันในช่องัไหน
บ
ช่องอะไร
บอลช่องอะไร
จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้
อ้าว <laughs> แล้วนี้อันนี้ใคร นี่ขา
ใส่ไงจะใครล่ะ
นี่ขาประจำ
ขาประจำอันนี้ขาจรเหรอ
แล้วก็
อันนี้ขาประจำขาจรเหรอ
<laughs> แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับชื่อพี่บอลมาด้วย แต่เดินไปก่อนแล้วเนาะพี่บอลเมื่อกี้เขาเดินไปก่อนแล้วนะ
พี่บอลไปแล้ว
ที่เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นอุทยานนะทุกคน แล้วตอนที่แม็กมาครั้งที่แล้วอ่ะคือตอนนั้นมาฝนตกก็เลยแบบ แล้วมาช่วงเย็นด้วยก็คือเขาใกล้จะปิดแล้วก็เลย แบบไม่ได้แบบ ถ่ายหรืออะไรเยอะมากมายวันนี้ก็เลยมาวอล์กให้เพื่อนๆดูแบบเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า วันนี้มาไวนะวันนี้มาถึงที่นี่ไว อันนี้คือทางเข้าทุกคน ไป นี่นะครับอันนี้คือจุดที่1นะครับอยู่ตรงนี้เขาก็จะมีบอก เนี่ยครับ อ่ะ นี่ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายที่จะบอกว่าจุดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9นี้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีเลย
นี่ทุกคน
มา
นี่เราสายบุญนะ
นี่เธออยู่นี่เธออยู่โน้นเธออยู่โน้นดิไม่ได้เห็น
มา เราสายบุญทั้งหลายแล้วบอลอยู่ไหนวะ
นี่คือดอกไม้ที่เราจะขึ้นไปนะครับอันนี้ชุดไหว้ชุดแบบ full set นี่เรียกชุด full set
ดูเซตเท่าไหร่นะครับราคา
อันนี้ 200
200 200ป่ะ 200
200วันนี้เรามาชุดละ100 บาท
โอเคไปต่อ
แล้วก็นี่ชุดที่เราจะขึ้นไปถวายท่านนะครับชุดนี้จะ100 บาทนะครับก็จะมีน้ำมันมีดอกไม้มีธูปเทียนแล้วก็มีเทียนที่เราไป
เชียร์ลอย
ลอยนะครับเราขึ้นไปไหว้ท่านกันดีกว่าทุกคน
ไป
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาดอกบัวนะครับไปลอยที่ตรงอ่างพระแม่นะครับแต่ให้เราไปอธิษฐานตรงตามพระพิฆเนศประจำวันเกิดเราก่อน นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ บทสวดบูชาสามจบนะครับก็เสร็จแล้วเราก็เอาดอกบัวนะครับ ลอยตรงหน้าพระแม่อุมาและเสร็จแล้วเราถึงจะขึ้นไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับ
พ่อพระศิวะด้วย
ไหว้
พ่อพระศิวะ
ไหว้พระศิวะแล้วก็เสร็จแล้วถึงจะไปไหว้พระพิฆเนศนะ
จุดที่สอง
ที่สอง
ลอยเลย
ออกไปก่อนอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมบอกเขาแล้ว
นะครับทุกคนแล้วทีนี้เราก็มาวนดอกไม้นะครับ อันนี้เราก็วน3รอบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล เราก็วนองค์รอบพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ขอพรไปด้วย ทุกคนก็สามารถขอพร ผ่านอันนี้ได้เลยนะผ่านช่องทางไหม จะ ส่งพลังให้แล้วกัน <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนถ้าเรามาเราต้องไปกระซิบ หนู ที่เป็นบริวารท่านอ่ะ ไปกระซิบขอพรคือเขาบอกว่าเวลาขอพรพระพิฆเนศอ่ะถ้าให้กระซิบ หนู
ท่านหนู
ท่านหนูไม่ใช่เขาเรียกว่าหนู
ชื่อไม่รู้
เอ้ยไม่ดีลืมชื่อเลยคือเรากระซิบบอกกับหนูท่านใช่ไหมคือบริวารท่านแล้วเราบอกเสร็จแล้วอ่ะคือเหมือนว่า ท่านจะรับเรื่องคุณไปบอกพระพิฆเนศโดยตรง
โอเคเพราะว่าพิเศษรัดคิวเหรอ
ใช่เหมือนว่าบอกแล้วจะได้คิวที่ไวกว่าอะไรอย่างนี้ ครั้งที่แล้วมาก็กระซิบบอกไปแล้ว
โอเค
ใช่ นี่นะครับทุกคนแล้วตอนนี้เราเดินออกมาไหว้เทพเจ้าจีนนะครับเป็นพระเทพเจ้าไฉสิงเอียนะครับแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าค้าขายแล้วก็ขจัดปัดเป่าเกี่ยวกับพวกความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนี่นะครับและองค์ไม้นี่คือองค์ไม้อายุถึง100 ปีนะทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงทุกคนวิวดีมากเลยอ่ะ ทุกคนครับเราซื้ออาหารปลานะครับ แล้วก็ไปให้เราซื้ออาหารปลาเพื่อไปให้อาหารปลา
ไม่ให้อาหารไก่
เออไม่ใช่อาหารไก่
เออไป
เราไปให้อาหารปลากัน อันนี้อยู่ริม
แม่น้ำ
บางปะกง
เลิศอันนี้คือพูดถูกในครั้งแรกนะ
ไม่ฉันก็พูดถูกมาตั้งนานแล้วไหม
แม่น้ำเจ้าพระยาเลยเปล่า
แม่น้ำบางปะกงไม่ใช่หรอ
นั่นไง
เออแม่น้ำบางปะกง Google Map ใช่หรือเปล่า
แม่น้ำบางปะกงแล้ว
เออใช่แม่น้ำบางปะกงเขาบอกแล้ว
ให้เราก่อน
เห็นไหม เออ เอาคอนเทนต์ป่ะ
ไป
สะดุด
สะดุดลงน้ำดิ
ลงเหรอ อุ้ย อ๋อตรงนี้ก็มี
โอ้น้ำแบบท่วมตลิ่งเลยอ่ะ ไปก็ดี หมดแล้วเหรอ
นี่ปลากระดี่เหรอ
ไม่ใช่
ถ้าปลากระดี่ต้องอะไรปลากระดี่ได้น้ำ โอ้โห ปลาตะเพียนหรือเปล่า ปลาหมดแล้ว
หมดแล้วไป รอคุณเขารอคุณเขามาก่อน ทำอะไรอ่ะเช็ดมือเหรอ
เช็ดมือก่อน
แต่อยากจะให้ทุกคนอ่ะดูข้างหลังนั่นจังเลยอ่ะดูนะ ดูสิโอ้พี่แม็กสวยมาก
สวยเนาะ
โอ้สวยมาก
โอ้ยที่นี้คือ ได้
ทุกคน เราเข้ามาในคาเฟ่นะสวัสดีครับ ครับ ฮะ
ขึ้นสวรรค์เหรอ
เออขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์เลย
ร้อนมากนั่ง โอ้ยร้อนมากเลย แขนเป็นปลาดุกอีกแล้วทุกคน แขนเป็นปลาดุกตลอดเลยอ่ะดูหน้าทุกคนหน่อย นะ หน้าทุกคนคือแบบไม่ไหวแล้ว
พี่บอลขึ้นสวรรค์อยู่คนเดียวแหละ
นี่ไง
ทำไม
มาทุกคนเรา เข้ามาสั่งน้ำก่อนนะครับ นี่โอ้มีเต็มเลยอ่ะเมนูแบบเยอะมาก เออ โอ้เมนูเยอะมากเลยอ่ะ
เอาไปลองชิมไหมสักอันเป็นไหมคะ
นี่เหรอ ได้
ชิม
ได้เลย
อะไร
เค้กอัลมอนด์
อัลมอนด์ ได้เลยค่ะ
ครับแดงมะนาวโซดาหนึ่ง ครับเอาแดงมะนาวโซดาเป็น2แก้ว ไม่รู้จะกินอะไร ทุกคนนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ สวยนะ บรรยากาศดีมากเลยนะ นี่ทุกคนนี่เราสั่งมานะครับ
อุ้ยสวยมาก
โอ้โห อันนี้เค้กที่เขาแนะนำก็คือเค้กแอลมอนด์นะฮะโอ้ย ให้ดูใหม่ นี่ครับทุกคนนี่คือแดงมะนาวโซดา เนาะ สดชื่นมาก เพราะว่ามันร้อนๆแล้วกินแบบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่สวย เพราะมันไม่สวย
A few moments later.
มาทุกคน เรา มา <coughs> แวะกินนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไปลงรถก่อน อันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อคุณโอนะครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อคุณโอนะครับก็อยู่ตรงถนนกิติยารักษ์นะครับทุกคน นี่เราก็ กำลังเดินมาใครมาไม่ถูกนะครับเปิด Google Map มาได้เลยนี่นะครับนี่สไตล์ homey เดี๋ยวให้ดูนี่ ฝั่งโอ้อันนี้มีหลายไส้มากเลยนะเรานั่งรอกัน เราบอลเราผู้ไม่มีโต๊ะ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ผู้ไม่มีโต๊ะ นี่พวกนี้เขามีโต๊ะกันหมดแล้วครับ อุ้ยว่างแล้ว
เอาผมไม่เอา
เราว่างแล้วใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาตีนไก่กัน
ไม่เอาตีนไก่
ได้ไม่เอาอะไรเลือกได้
ครับ โอเคได้โต๊ะแล้วอันนี้มีไส้อะไรบ้างนะครับตอนนี้
มีกุ้ยช่ายหมูหน่อไม้ข้าวโพดไส้หวานปูอัดถั่วงอกวุ้นเส้น
มีครบเลยทุกคน ขอบคุณครับ พี่เขาเก็บโต๊ะแป๊บ อ๋อขอบคุณครับ มาทุกคนเราได้ น้ำซุปนะครับ
เอาครบหมดแล้วนะ
เดี๋ยวรอไส้ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวรอไส้ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรครับ
อันนี้เผา
น้ำพริกเผาผัด อ๋อ กินมาไม่เคยรู้เลยว่าเขาเรียกน้ำพริกเผาผัด
พริกผัดอะมันเหมือนกับผัดกับพริกเผาเลย
นี่ทุกคนน้ำพริกเผาผัด
หอม มันจะปรุงกันแล้วเข้าก่อนนะพริกธรรมดา
อ๋อครับ
จะหอม มันจะหอม
อันนี้น้ำพริกเผาผัดนะครับที่ใส่แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ น้ำส้มเพิ่มไปอีกนิดหน่อย ปุ๊บ พอละ ชีวิตปรุงแค่นี้แหละ <laughs> สองอย่าง เฮ้ยใส่พริกไทยเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าพริกไทยลงไป แล้วก็ แคบหมู นี่โหฝั่งนู้นกินกันอร่อยเลยอ่ะ ฝั่งนู้นกินกันอร่อยเลย ฝั่งเราเพิ่งได้นะ นี่ทุกคน ปุ๊บปุ๊บ
ขั้นต่อไปไส้อะไรจ๊ะ
เอารวมหมดเลยครับ กินน้ำก่อน อร่อย มาแล้วว้าวมาแล้วมาแล้ว ลองชิม อันนี้เป็นไส้แบบจุ่มก็คือเราไม่รู้ข้างในมีอะไร <laughs> อร่อยอ่ะแป้งนุ่มมากเลยอ่ะ
นาปีนาปังอะไร
ดีมากเลย โดนขัง ทุกคน พอใส่ผักชีฝรั่งมาแล้วแบบ น่ากินไปอีก10เลเวลเลยอ่ะ โอ้โห ลืมไปได้ยังไง อร่อย นี่ทุกคนอิ่มแล้วและนี่นะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบางคล้านะครับนี่ร้านตรงนี้ใครที่มานะครับก็สามารถมาแวะกินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวเราแวะ เข้าไปที่ตัวเมือง บางแสนเลย วาร์ปไปเจอกันที่บางแสนเลยไหม สวัสดีทุกคนตอนนี้เราวาร์ปกันมาอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับที่มหาวิทยาลัย บูรพานะครับทุกคนอันนี้เหมือนกับว่าเขาจะมีโซนใหม่ด้วยนี่ก็มาแบบงงๆนะเพราะว่า <laughs> จะเข้าบางแสนใช่ไหมก็เลยแวะมาที่นี่ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีโซนไหนบ้าง อันนี้ค่าเข้าจะอยู่ที่60 บาทนะครับค่าเข้า60 บาท เราเข้าไป ข้างในกัน โอ้คนเยอะเหมือนกันเนี่ย เมื่อกี้ที่บอก60 บาทบอกผิดนะราคาผู้ใหญ่อยู่ที่80 บาทนะครับแล้วก็เด็ก40ส่วนคนต่างชาติจะอยู่ที่220 บาทผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก120 บาทวันนี้มาแบบว่าย้อนวัย วันนี้มา ทัศนศึกษา วันนี้มาเข้าทัศนศึกษา เฮ้ยเขามีโชว์ด้วยเหรอ อ๋อเขามีการแสดงด้วยทุกคน การแสดงดำน้ำให้อาหาร ปลาตู้ใหญ่นี่นะครับนี่คือช่วงการแสดงทุกคนใครมาก็ดูตามนี้ได้เลย นี่จันทร์ถึงศุกร์รอบก็ตามนี้นะคะแล้ววันเสาร์แล้วก็วันหยุดราชการก็รอบก็จะตามนี้เลยมาได้สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ คนเยอะมากทุกคน ตอนแรกคิดว่าคนไม่เยอะนะเพราะเมื่อกี้ข้างนอกดูคนน้อยแต่ที่ไหนได้คือ คนเต็มเลยจ้าตอนนี้รอเขาซื้อตั๋วอยู่ ไหนเขาดูหน้าทุกคนหน่อย <laughs> ย้อนวัยย้อนวัย วันนี้ไปย้อนวัยกันนะครับ
ไปกัน
โอ้โหย้อนไม่ได้หรอกมั้ง <laughs> ไปกันเลยไปกันเลยมา6 คนครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
รับบัตรคืนครับ
มาทุกคนมาเราเข้ามาแล้ว นี่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ นี่ มาถึง นี่ นี่ครับ อันนี้ป้าอะไร โอ้น่ารักน่ารัก นู่นปลาฉลาม อ๋อนี่เขาจะมีอ๋อนี่ ไงปลาฉลามปลาฉลามโกบ ปลาดาวหมอนปลาเข็ม อันไหน โห อยู่ข้างในเลย <laughs> เอออยู่ข้างในเลยปลาฉลาม สีสันแห่งท้องทะเล อ๋อ อันนี้อะไรปลาอมไข่จุดแดง แล้วทำไมมันนิ่งอย่างเงี้ย นิ่งมากเลยอ่ะ ทุกคนดู น้องนิ่งมากอ่ะ <laughs> น้องไม่ว่ายไปไหนเลยอ่ะนิ่งมากนิ่งเกินทุกคน นี่อันนี้โซนแมงกะพรุน นี่ทุกคนนี่โซนแมงกะพรุนดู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  นี่อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้พวก นี่เขาแช่ไว้เหรอแช่แมงกะพรุนไว้ นี่ทุกคนนะ ห้ามเอามือลงไปนะ นี่นะครับนี่แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุน ตัวใหญ่มากอุ้ยปลาไหล
ตัวใหญ่มาก
โอ้
ว้าว
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
นี่มันใหญ่ขนาดนี้เหรอเนี่ย
โอ้ใหญ่มากเลยโอ้ โห อุ้ย อืม อุ้ย ดูดิ
อ๋อนี่มันจะถึงคอใหญ่แล้วมั้ง
โอ้ ใหญ่มาก นี่เข้ามาในนี้แล้วทุกคน
นี่เหมือนเธอเข้าใต้น้ำเหรอ
เออเราเหมือนเราเข้า นี่เราเหมือนเข้ามาใต้น้ำเลยอ่ะ ดูดิให้ดูก่อนนะครับนี่ ใหญ่มาก ไป ใหญ่มากเลยเมื่อกี้ มาทุกคนเมื่อกี้เราผ่านตู้ปลาตู้ใหญ่ไปแล้ว อันนี้ก็คือ
เอ้าทำไมนี่มันแนว
แนวนอน
อ๋อแล้วน้องเหรอโอเค
นี่
เราผ่านไปแล้วดีมากเลยตอนเขาให้หันตาด้วย
ใช่ ไปทานตอนเขาให้อาหารปลาพอดี ก็เลยไปเล่นแบบนี้
นี่เขาก็ถอดออกซิเจนมาด้วย
เออใช่ พี่เขาถอดออกซิเจนแล้วเขาหายใจในน้ำได้ด้วยเมื่อกี้ <laughs> ล้อเล่นอ้าวหมดแล้วเหรอ ไม่มันยังไม่หมดเขามี2โซนนี่
โซนแบบเนี่ยมั้ง
นี่ตรงนี้นี่ใช่ไหมมีสองตึกใช่ไหมเออนี่มีสองตึก
ใช่ ที่มันมีอุโมงค์
ไม่
อันนี้
ยาว
อ๋อ
เออ
ก็คือเมื่อกี้เราอยู่ตึกเก่า
ใช่
นี่ประมาณแต่ว่าตึกใหม่
อันนี้โซนใหม่
เนี่ยเรามี
อันนี้คือโซนใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวไปพร้อมกันพี่ นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้ามาในโซนใหม่แล้วนะครับ นี่ ว้าวโซนนี้เหมือนจะแบบเป็นป่า เลาะเลียบหาดอ๋อ อันนี้คอนเซ็ปต์น่าจะแบบเหมือนแบบเลาะเลียบหาดเนี่ย ป้ายก็จะตามนี้นะครับเลาะเลียบหาด นี่ตามนี้เลย อารมณ์เหมือนแบบว่าอยู่ ตามชายหาดแล้วก็จะมีเจ้าลิง ลิงแสมไปเนี่ยเหมือนจำลองตามชายป่าชายริมทะเลอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะมีพวก ปลาตีน <laughs> จะมีปลาตีนแล้วก็จะมีพวกลิง ไม่ใช่ลิงมีปูแสมมีปลาตีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือระบบนิเวศแบบว่าตามชายทะเลอย่างเงี้ยทุกคนนะครับ ใครมาแถวบางขุนเทียนก็จะเห็นปลาตีนบ่อยๆ คือโซนแถวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนแบบประมาณว่าระบบนิเวศแบบ ชายทะเลอย่างเงี้ยนะ นี่ให้ดูนี่ทุกคนนี่ให้ดูระบบนิเวศที่ชายทะเลนะครับนี่ นะ นี่อันนี้คือต้นเขาเรียกต้นอะไรต้นก้ามปูใช่ไหม เนี่ยนะครับ ต้นโกงกางต้นโกงกางอุ้ยอันนี้พี่เต่า ว้าวพี่เต่าน่ารักน่ารัก มาครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้ามาโซนที่5ครับเป็นโซนแห่งแสงทองทะเล โอ้มาตรงนี้ก็สวยเลยอ่ะ นี่นะนี่เขาเหมือน จำลองแบบแมงกะพรุนไหม เฮ้ยสวยอ่ะอยากถ่ายรูปตรงนี้จัง มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ลาคูน่าคาเฟ่นะครับเดี๋ยวจะกินข้าวเย็นที่นี่เลย แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นริมทะเลหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนี่อันนี้ทางเข้านะครับ นี่ ทุกคนเห็นนู่นไหม เห็นนู่นไหม สวยไหม เห็นไหม ลุงกินน้ำ สวยมาก วันนี้เห็นลุงกินน้ำแบบฉ่ำๆเลย ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันก่อน
ทางต่อ
หรือว่าจะเอาดวงนาลีคะดวงนาลีเนี่ยรวม
ไม่เอา
ไม่เอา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 กุ้งอย่างเดียวกุ้งอย่างเดียว
มันมีหลายอย่างเลยจะกิน ที่น่ากินมาก
เอาไหมกุ้ง
กำลังสั่งกันอย่าง
มันทะเล
ตั้งใจ
ชอบกินกุ้งเนาะอยากกินปลากระพงหนึ่งแล้วนะ
เออ
ปลากระพงมีปลาเต่าเต้ยปะ ปลาเต่าเต้ยหนึ่งกุ้งแม่น้ำหนึ่ง
มันเต็มอยู่ลูกตอนนี้มันยังไม่ได้
สดเราสดแน่
ยัง
ครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีอะไรนี่ปิดคลิปแล้ว โอเค
ดึกแล้ว
อันนี้ก็ดึกแล้วแล้วก็อันนี้คือเรามาปิดทริปที่บางแสนนะครับอยู่ที่
บางแสนหนึ่งวัน
ใช่มาที่อันนี้อยู่ที่ชายหาดบางแสนแล้วก็มากันตอนกลางคืนแต่มานั่งพักก่อนที่จะกลับนะครับโอเควันนี้ก็ไปเที่ยวได้หลายที่เนาะทั้งฉะเชิงเทราแล้วก็มาที่นี่ต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เยอะมาก
Subscribe ให้กับช่อง SailorMaxChannel ด้วยนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราเจอกัน